ครั้งแรกในไทยเลยนะคะ เปิดตัวอุซางิ online store multi fashion แบรนด์ดังจากญี่ปุ่น และช็อปสไนเดลโฉมใหม่ที่ชั้น 2 สยามทาคาชิมายะในไอคอนสยาม วันนี้พามาอัปเดตไอเทมฮิตนะคะจาก 7 แบรนด์ มาเริ่มกันที่อุซางิ online store กันก่อนกับแบรนด์นี้ Selford แบรนด์แฟชั่นในสไตล์ First Lady ค่ะ ที่ผสมผสานความสง่างามด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น แล้วก็ซ่อนด้วยความหรูหรา ไม่ใช่มีแค่เสื้อผ้านะ รองเท้ากระเป๋าของเขาเพียบเลย แล้วก็น่ารักน่ารักทั้งนั้น มาต่อกันที่แบรนด์ Lily Brown แบรนด์นี้เนี่ยจะเป็นสไตล์ Vintage Feature Dress ผสมผสานงานฝีมือสไตล์ Vintage นะคะ เข้ากับดีไซน์สมัยใหม่ เป็นแบรนด์ที่ฮิตมากในหมู่วัยรุ่น มาต่อกันที่อีกหนึ่งแบรนด์ค่ะ Frey ID นะคะ แบรนด์นี้เนี่ยเขาจะดังเรื่องชุดทำงานรูปแบบใหม่ แล้วก็เสื้อผ้าไลฟ์สไตล์ที่มีความหรูหราแล้วก็ทันสมัย จะใส่ทำงานใส่เที่ยวได้หมดเลยค่ะ เป้นี้น่ารักมากจากแบรนด์ Amy นะคะ แบรนด์นี้เขาจะเป็นสไตล์ Clear Mode ค่ะสำหรับผู้หญิงยุคใหม่สาย sporty การออกแบบของเขาก็จะผสมผสานความสวมใส่สบายแล้วก็อยู่ในเทรนด์ ข้างๆกันคือแบรนด์ Mila Oven ค่ะ เป็นแบรนด์ที่ออกแบบโดยไม่ยึดติดกับเทรนด์ เหมาะกับสาวมินิมอลที่ต้องการสนุกกับแฟชั่นในแบบเบสิกที่มีดีไซน์สมัยใหม่ Gelato Pique มาไทยแล้วนะคะ เป็นแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมาก เขาจะเป็นแบรนด์ไลฟ์สไตล์ที่แบบเนื้อผ้านุ่มเป็น signature ของแบรนด์เลยค่ะ รับรองว่าติดใจกันแน่ๆ โปรตอนนี้ได้รับถุงผ้าฟรีด้วยนะคะ และมาถึงแบรนด์ Snidel ค่ะ เป็นแบรนด์ที่ใส่บ่อยมากนะคะ เสื้อผ้าของเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์ street กับ formal ผสมผสานความอ่อนหวานกับความโมเดิร์นที่ทันสมัยน่ารักแต่ดูแพง ช็อปใหม่ของเขาใหญ่กว่าเดิมมากๆ แบรนด์นี้เขาจะมีคอลเลกชัน Snidel for Sustainability ทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับรองเท้าแล้วก็แฟชั่นอ c เซสซอรีต่างๆ ขนาดการตกแต่งร้านยังคงความยั่งยืนโดยนำวัสดุรีไซเคิลมาเป็นองค์ประกอบหลักในการออกแบบเลยด้วยช็อปใหม่ของแน่นมากจริงๆนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นฉลองเปิดร้านใหม่ด้วย มากันได้เลยค่ะที่ชั้น 2 สยามทาคาชิมายะในไอคอนสยาม